สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Domaker แมนนะครับ วันนี้เราจะมาขึ้น7ตามที่ให้คำสัญญาไว้ครับ ก่อนอื่นครับ เราจะหาตัวล่อตัวหนึง คือ2บวก1ติด ขอร้องอย่าติด ติดแน่เลย ว้าวไปแล้วกับเพื่อน นี่ทำสวยสด ทำโซ่แล้วกัน ไว้แล้วจำเป็นบทเรียน บวก6ขึ้นบวก7ที่เปีย6บวก3รอแสงมาก่อน ชน8ทีมา one 2 three 4 five 6 7แล้วก็8ครับ บวก7ที่เปีย นี่ไงล่ะบวก7ที่เปีย เป็นอย่างนี้ไอ้มะเขือ บอกแล้วอย่ามาลองดีกับ Domaker ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บ Domaker แมน เฮ้ย